สวัสดีครับท่านผู้ชม พูดถึงเต่า เต่าตัวผู้ มันก็คลานต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมไปหา อาหารกินน่ะว่างั้น อยู่ๆมันก็ไปเจอเต่าตัวเมีย แล้วมันก็ถูกใจ แล้วเต่าตัวเมียก็ถูกใจมันด้วย ก็เลยเกิดการผสมพันธุ์กัน พอผสมพันธุ์เสร็จ เต่าตัวผู้ก็นัดหมายกันว่าอาทิตย์หน้าเนี่ย ให้มาหาใหม่ ส่วนเต่าตัวผู้ก็เดินหายไป ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ กลับมา ที่ที่นัดกันไว้ที่เดิม พอมาถึงเต่าตัวผู้เห็นเต่าตัวเมีย ก็เลยดีใจ เต่าตัวเมียคงจะรักตัวเอง ถึงได้มารอ แล้วเต่าตัวผู้ก็เลยพูดกับเต่าตัวเมียว่า นี่เธอ เธอเนี่ยคงรักฉันมากนะ ถึงได้มานอนรอฉันอยู่ที่นี่ เต่าตัวเมียก็เลยตอบไปว่า มารอเฮียอะไรล่ะ มึงจับกูหงายไว้ตั้งแต่อาทิตย์ก่อน แล้วมึงก็ไม่คว่ำกูลงเลย รอแม่